สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน แพทย์หญิงอารยาทองผิว มาในนามกลุ่มสัมพันธ์เบาหวาน Thai DM Friends เป็นปีที่ 5 แล้วนะคะเรามากันนานมาก วันนี้เราได้รับเกียรติพิเศษจากอาจารย์พลตรีหญิง แพทย์หญิง อภัสนีบุญญาวรกุลนะคะจาก ที่จริงมาจากต่อมไร้ท่อไม่เป็นไรนะคะ มันชื่อมันยากหน่อยแต่ว่าดูแลเรื่องเบาหวานนี่นะคะ อาจารย์อภัสนีคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์ทักทายคนทางบ้านด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะ
ก็
มันมีคำถามมากมายที่บอกว่าเอ๊ะคนอ้วนไปเกี่ยวกับเบาหวานได้ยังไงอาจารย์พูดง่ายๆให้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ก็อธิบายง่ายๆนะคะ เบาหวานเนี่ยก็เกิดจากปัจจัยหลายอย่าง ส่วนหนึ่งก็เรียกว่าภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยเกิดขึ้นในคนที่มีภาวะอ้วนหรือว่าโรคอ้วนหรือคนอ้วนนั่นเอง มันก็เป็นจุดเชื่อมโยงว่าทำไมคนอ้วนถึงเป็นเบาหวาน อันนี้ง่ายสุดแล้วในคำอธิบายค่ะ
ทีนี้ความเป็นเบาหวานเขาเนี่ยมันมีขั้นตอนนะเป็นเล็กเป็นน้อยเป็นมากเป็นแรง
เอาก่อนภาวะก่อนเป็นเบาหวานเราเรียกว่า pre-diabetes พอเข้าสู่เบาหวานก็คือ diabetes กัน ทีนี้เบาหวานก็จะมีตั้งแต่เบาหวานเริ่มต้นเป็นเบาหวานที่เริ่มมี complication ซึ่งหมายถึงภาวะแทรกซ้อนนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ภาวะแทรกซ้อนแบบฉับพลัน แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนเรื้อรัง มัน ถ้าเราเป็นเบาหวานนานๆเนี่ยต้องบอกว่าเรามีโอกาสมากที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังของเบาหวานค่ะ
หลักๆนะคะ แทรกซ้อนเรื้อรังเนี่ยมันจะไปจุดใดบ้างให้ท่านผู้ชม ได้ฟังเป็นพื้นฐานก่อน
ภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังนะคะ จุดหลักๆเลยที่มักจะพูดถึงกันก็คือ 1 โรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ อันที่ 2 ก็โรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ
อันนี้พ่วงเข้าไปเลยเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ แล้วก็โรคไต แล้วก็เรื่องของโรคที่เท้า
อ๋อ
ซึ่งเราจะเห็นว่าคนไข้เบาหวานเนี่ยจะมีสาเหตุหลักเลยของการตัดเท้ามากขึ้น เพราะว่ามีภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังอันนึงก็คือโรคที่เท้าค่ะอาจารย์
อาจารย์คะมันก็จะไปตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลยนะคะไม่เว้นเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่มีจุดว่างเว้นให้คนเบาหวานเลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้กลับมาที่ว่า อ้วนและเป็นเบาหวานเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันมีภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยแล้วทีนี้ช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเขาลดน้ำหนักอะหายไหมเบาหวานอะ
ปัจจุบันเลยข้อมูลนะคะ ถ้าเราลดน้ำหนักได้ แต่ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมาก ในการศึกษาจากต่างประเทศเนี่ย ลดน้ำหนักได้มากกว่า 15% ของตั้งต้นนะคะ ก็คือสามารถที่ทำให้เกิดคำว่า
ค่ะ
diabetic remission ซึ่งภาษาไทยเนี่ยเขาแปลว่าเบาหวานระยะสงบ ก็มีคนไปแปลว่าเบาหวานหายขาดได้อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นเลยค่ะ
ค่ะหายขาดเนี่ยแต่ไม่ใช่ไม่ความว่าไม่ไปพบแพทย์ไม่ไปตรวจไม่ไปอะไรคือมันสงบแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะ รุกรานขึ้นมาอีก
ใช่ใช่
ถ้าไม่ปฏิบัติตัวทีนี้ในช่วงสงบเนี่ยคือไม่ต้องกินยาเลยเหรอคะ
ค่ะ คำว่าสงบหรือว่า remission น่ะ definition หรือคำจำกัดความเลยนะคะก็คือไม่กินยาค่ะไม่ได้กินยาเป็นเวลาอย่างน้อย3เดือนขึ้นไปแล้วเจาะน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์เท่ากับคนที่ ไม่ได้เป็นเบาหวานค่ะคือ control ได้ควบคุมได้ค่ะ
ค่ะทีนี้พอ ช่วงที่ไม่ได้ใช้ยาก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องปฏิบัติตัวต่อนะคะ หลักการของการที่จะลดน้ำหนักเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรที่เป็นหลักใหญ่ มีอาหารมีออกแรงหรือยังไงอาจารย์ เน้นไปที่ไหนคะ
ง่ายๆเลยเรามีคำว่าสมดุลของพลังงานก็คือสิ่งที่เรากินเข้าไปกับสิ่งที่เราใช้ออกเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังเน้นเรื่องสิ่งที่เรากินเข้าไป
ค่ะ
ถ้าคำว่าง่ายที่สุดเขาใช้สอนกันด้วยจานข้าว
อ๋อค่ะ
ก็คือ plate model ต้องเน้นว่าจานข้าวเนี่ยคือจานขนาด9นิ้วนะคะเราแบ่งจานขนาด9นิ้วออกเป็น4ส่วนเท่ากัน
ค่ะ
ในส่วน ที่เรียกว่า1ส่วนแรกเนี่ยเขาจะใส่ส่วนที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตอันนี้คือแป้งข้าวส่วนที่2อีก1ส่วนเนี่ยเขาจะใส่สิ่งที่เรียกว่าโปรตีนและส่วนที่3และ4เขาจะใส่ส่วนที่เรียกว่าผักซึ่งผักนี่เขาเน้นเลยว่าจะต้องเป็นผักที่ไม่ใช่ผักหัวเป็นผักใบนะคะ
อืมค่ะค่ะค่ะ
ทีนี้ความถามต่อมาก็คือแล้วจะใส่ไอ้คาร์โบไฮเดรตเนี่ยใน1ส่วนนี้เท่าไหร่ต้องบอกว่าขึ้นกับพลังงานที่ท่านจะได้เพราะฉะนั้นจะตกอยู่ประมาณสัก 1-2 ส่วนเท่านั้น
ค่ะ
เดี๋ยวอธิบายต่อเรื่องส่วน
ค่ะ
ส่วนเนื้อสัตว์เนี่ยอธิบายง่ายมากด้วยมือนะคะด้วยฝ่ามือเลยเรายกฝ่ามือเราขึ้นมาแล้วก็วาดรูปตรงฝ่ามือนะคะไม่เอานิ้วนะคะไม่เอาหมดเลยทั้ง5นิ้วปริมาณฝ่ามือแค่นี้นะคะความหนาประมาณ1นิ้วก้อยอันนี้คือส่วนของโปรตีนที่ท่านจะใส่ลงไปในเพลท9นิ้วอันนี้ค่ะ
แต่แต่ละคนนี่ไม่ใช่หนึ่งส่วนอาจจะเป็นสองส่วนได้ไหม
อาจจะเป็น2ส่วนได้ไหมได้ค่ะอาจารย์แต่ว่าโดยหลักการเนี่ยง่ายที่สุดแล้วว่าประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ในฝ่ามือของท่านนะคะแล้วก็
ตัวอย่าง ตัวอย่างโปรตีนที่มันไขมันน้อยอาจารย์บอกเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นภาคปฏิบัติแล้ว
ตัวอย่างโปรตีนที่ไขมันน้อยก็ถ้าชอบกินปลานี่ตัดปัญหาเลยเพราะปลาเป็นโปรตีนไขมันน้อยนะคะแล้วก็เรื่องของเนื้อสัตว์นะคะส่วนใหญ่ก็เน้นคำว่าเนื้อขาวเนื้อไก่อย่างเงี้ย
อืม
เรียกว่าเป็นโปรตีนดีเอาหนังออกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เนื้อหมูได้บ้างนะคะส่วนเนื้อวัวเนี่ยเป็นโปรตีนที่มีไขมันแทรกเยอะเพราะถ้าอยากรับประทานก็ได้นิดหน่อยไข่ก็เป็นโปรตีนที่ดีนะคะถ้าท่านรับประทานไข่เราเอาไข่ทั้งฟองก่อนไข่ทั้งฟองคือมีทั้งไข่ขาวและไข่แดงเนี่ยเราจะให้โปรตีน7กรัมซึ่งเราเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์2ช้อน2ช้อนโต๊ะอันนี้เราเรียกว่า1ส่วนนะคะถ้าท่านรับประทานไข่ขาวอย่างเดียวเลยท่านใช้ได้2ฟองก็จะมีโปรตีน7กรัมเท่ากับเนื้อสัตว์2ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ หลักการในการปรุงอาหารเนี่ยสมมุติเราเอาเนื้อสัตว์มาทอดน้ำมันกับนึ่งมันก็แตกต่างกันใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์ชอบยังไงคะ
ของทอดอร่อยนะ
ค่ะ
เป็นของอร่อยมากเลย ถ้าเราอยากทอดเน้นก่อนนะคะ ถ้าท่านอยากทอดอาจจะต้องไม่ใช่น้ำมันท่วม คือใช้น้ำมันน้อยนิดนึงนะคะ
อืม
เอาพอที่มันจะทอดได้ แล้วก็เน้นน้ำมันชนิดดีที่ใช้สำหรับการทอด เราจะรู้ได้ยังไง ปัจจุบันเนี่ยเราไปเลือกตามเชลฟ์เลยจะเขียนเลยว่า อันนี้เป็นน้ำมันสำหรับทอดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำมันที่มีเนี่ยไขมันชนิดดีด้วย ไขมันชนิดดีอ่ะก็คือไขมันที่เขาเรียกว่า ไขมันที่ไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า mono unsaturated fatty acid เรียกย่อๆว่า MUFA มันตรงนี้จะอยู่ตามเชลฟ์เช่นน้ำมันรำข้าวก็จะมี MUFA เป็นส่วนประกอบเอามาทอดก็ได้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเวลาไปตลาดเนี่ยนอกจากน้ำมันรำข้าวเราซื้ออะไรได้อีกคะอาจารย์เพราะว่ามันนึกถึงคนที่เป็นแม่บ้านเขาจะไม่มีความรู้ว่ามูฟ่าแปลว่าอะไรจะหยิบตรงไหนดีคะอาจารย์
ก็หยิบง่ายๆไม่อยากเอ่ยชื่อยี่ห้อนะคะ
ไม่ต้องยี่ห้อค่ะเอาชนิดของ
ก็จะมีชนิดเช่นน้ำมันรำข้าว
ค่ะ
น้ำมันคาโนล่านะคะ
ถั่วเหลืองได้ปะไม่ได้
ถั่วเหลืองก็ได้แต่ว่าถั่วเหลืองเหมาะกับการผัดค่ะอาจารย์ไม่เหมาะกับการทอดค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะค่ะ นี่ต้องละเอียดนะคะ ทีนี้ถ้าพวกนี้เนี่ยถ้ามันลงลึกๆเนี่ยอาจารย์ให้ ประชาชนของเราเนี่ยลงไปหาอ่านหรือตรงไหนได้อีกเพราะว่าเรามีเวลาแค่8 นาทีอาจารย์คะ
ท่านไปดูที่สัญลักษณ์ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
สัญลักษณ์จะมีสัญลักษณ์รักหัวใจ อันนั้นก็ผ่านมาแล้วจากสมาคมโรคหัวใจและหลอดเลือดว่าน้ำมันชนิดไหนที่ได้ตราเนี้ยก็แปลว่าดีต่อหัวใจค่ะ
เดี๋ยวนี้เรานักวิชาการพยายามทำอะไรให้มันง่ายง่ายต่อการจะไปซื้อหาเข้าตลาดแล้วก็เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์คะ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยมันจะเบรกยาวหน่อยนะคะวันนี้ขอพักไปก่อนนะคะวันนี้เราจบกันเพียงแค่นี้นะคะเราขออำลาท่านผู้ชมไปชั่วคราวค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ